ครับนี่คือพี่ JACK DORSON นะครับ ก็เห็นน้องเขา นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ หลายวันแล้วครับ นะฮะ น้องเขาก็ บอกว่าเขาอยู่ซอยสิบหก มีพ่อมีแม่นะฮะ น้องคนนี้มีชื่อว่าน้อง น้องบิ๊กใช่ไหมฮะนะ อายุกี่ขวบนะ
เก้า
เก้าขวบนะ น้องบิ๊กเคยเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหม พี่แจ็คถามนิดหนึ่งว่าทำไมน้องบิ๊กถึงต้องออกมาจากบ้านครับ พ่อกับแม่อยู่บ้าน นะ พ่อกับแม่อยู่บ้านแล้วก็ที่สำคัญคือ บังคับเราออกมาข้างนอกหรือเปล่า เราไม่พอใจพ่อแม่เรื่องอะไร นะครับเพราะว่า พี่เห็นนอนอยู่เงี้ยสองสามวันแล้วนะ นะฮะแล้วก็ เคยมีคนพาน้องบิ๊กเนี่ยไปส่งที่บ้านใช่ไหม เคยมีไปส่งใช่ไหม แล้ว แล้วก็น้องบิ๊กก็ออกมาอีกใช่ไหม ทำไมถึงออกมาน้องบิ๊ก
หนึ่ง
ไม่รู้ แล้วน้องบิ๊กกินข้าวหรือยังวันนี้ ยังไม่กิน แล้วน้องบิ๊กอาบน้ำที่ไหน ไม่อาบเลย แล้วแล้วนอนอยู่ตรงนี้ จนถึงเช้า แล้วน้องบิ๊กไปไหนต่อ
หาแม่
ไปหาแฟน
หาแม่
พอไปหาแม่ <laughs> ไปหาแม่เหรอ นอนเสร็จตรงนี้เช้ากี่โมงตื่น
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม แล้วก็ไปหาแม่ ซอยสิบหก แม่ทำงานอะไร ไม่รู้ แล้วคุณพ่อทำงานอะไร
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง นะครับ คุณพ่อชื่ออะไรนะ
ชื่อว่า
คุณพ่อพจน์นะฮะคุณแม่ชื่อ
พ่อ
คุณแม่อ้อมนะครับ ถ้าพี่แจ็คเห็นเราอยู่สภาพอย่างนี้หลายๆวันเข้านะฮะพี่แจ็คจะพาเราไปส่งบ้าน เราจะกลับไปอยู่บ้านไหม ไม่อยู่บ้าน ถ้าพี่แจ็คแจ้งมูลนิธิ ให้เราไปอยู่เด็กบ้านเด็กกำพร้าหรือว่าบ้านที่เขารับเลี้ยงเด็กที่กรมสงเคราะห์เขาช่วยเหลือเนี่ย เราจะไปไหม
แล้วหนูมานั่งตรงนี้ทำไมล่ะ
อ้าวนะฮะแล้วหนูจะนั่งตรงนี้เพื่ออะไร มันหลายวันแล้วนะวันนั้นเห็นแฟนพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คไม่ได้มาดูแจ้งว่านอนอยู่ตรงที่บริเวณ อ่าเซเว่นใช่ไหมนอนตรงนี้นะฮะ ประตูก็จะหนีบขาอยู่แล้ววันนี้ได้ไม่เห็นกับตา นะครับ วันนี้ก็วันนี้กินข้าวหรือยังน้องบิ๊ก ยังไม่กินใช่ไหมฮะ แล้วอันนี้นะฮะมือน้องบิ๊กไปโดนอะไรมา
ไป
ไปล้มนะนะครับ แล้วหนาวไหมเนี่ยฮะหนาวไหมหนาวนะดึกๆก็จะหนาวด้วยนะครับแล้วน้องบิ๊กไม่คันเนื้อคันตัวบ้างเหรอที่จะไม่อาบน้ำไม่อะไรเลยไม่คันนะครับแล้วฟันแปรงบ้างไหมไม่แปรงก่อนที่จะมานอนเนี่ยวันนี้มากี่โมง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนเราออกมาจากบ้านซอยสิบหกเนี่ยนะเดินมาที่นี่เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหมเดินมาที่นี่แล้วก็มานอนที่นี่
ไม่ใช่ผมวิ่งล้มก่อนแล้วผมก็มานี่
ไปไหนมานะ
วิ่งล้ม
อ๋อวิ่งล้มก่อนแล้วก็ค่อยมานั่งตรงนี้มานั่งเพื่ออะไรไม่รู้นะฮะครับนะฮะสมมุติว่าวันนี้พี่แจ็คให้เงินเรานะฮะไม่เยอะนะให้ร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยเราอยากจะทำอะไรวันเนี้ย
กินข้าว
กินข้าวนะคิดว่าเงินร้อยนี่เยอะไหมเยอะนะฮะนะเยอะนะครับที่พี่แจ็คจะให้เราร้อยหนึ่งนะนะครับนะฮะนี่ใครพี่เลยใช่ไหมเป็นพี่สาวแท้ๆหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าก็มาอย่างเงี้ยแหละ มาเล่นด้วยกันมาอะไรเงี้ย
เอาแล้วทำไมไม่ส่งพาส่งน้องเขากลับบ้านครับ
ผมก็มาเจอมาหน้าเซเว่นเหมือนกับพี่เนี่ยเจอมาทุกวันแบบเนี้ย
เอ่อผมพี่ก็ยังงงนะฮะเราจะต้องจับไปส่งส่งส่งเคราะห์ให้ให้เขาดูแล
ถามมันเลยพี่ถามพ่อแม่มันอยู่ไหนถามมัน
เออก็ถามแล้วเนี่ยถามคุยกันแล้วเนี่ยนะฮะนะเพราะถ้าเราอยู่อย่างนี้นานๆนะครับหนึ่งตอนนี้ไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหมสองไม่มีบ้านไม่มีบ้านช่องไม่มีห้องหอนะฮะเราจะกลายเป็นเด็กเร่ร่อนนะแล้วก็เรานั่งอยู่สภาพนี้นานๆนะครับเชื้อโรคต่างๆมันก็จะสะสมในตัวเรามากขึ้นนะฟันก็จะผุนะครับอ่าพวกไรพวกหมัดพวกเห็บอะไรต่างๆยุงอะไรพวกนี้จะกัดเรานะครับแล้วเราก็จะไปกลายเป็นโรคต่างๆติดตัวไปโรคพยาธิเอ่ยโรคอ่าผิวหนังเอ่ยโรคโน่นโรคนี่นะฮะในเมื่อเราไม่สะอาดสุดท้ายเราก็จะเป็นคนป่วยพอป่วยเสร็จเราก็จะตายนะฮะถ้าไม่ตายก็ต้องเข้าโรงพยาบาลฉะนั้นในเมื่อนะฮะมีโอกาสนะฮะนะให้กลับไปหาพ่อหาแม่ฟังพี่แจ็คนะฮะให้กลับไปหาพ่อหาแม่แล้วไปตั้งใจเรียนหนังสือเข้าใจไหมฮะนะตั้งใจเรียนหนังสือแล้วก็ไปอาบน้ำนะมีบ้านใช่ไหมซอยสิบหกอ่ะมีใช่ไหมครับมีแน่นอนนะถ้าอย่างนั้นพี่แจ็คพาไปส่งไปไหมไม่ไปเพราะสาเหตุอะไรถึงไม่ไปไหนลองบอกพี่แจ็คดิบอกพี่แจ็คก่อนเร็วนะฮะเดี๋ยวพี่แจ็คจะให้ร้อยหนึ่งสาเหตุที่ไม่ไปบ้านเพราะอะไรไม่งั้นจะไม่ได้เงินกับพี่แจ็คครับ
ยาย ด่า
ฮะ
ยายด่า
ยายชอบด่า
ยายชอบด่ายายอะไร
ยายแท้ๆเนี่ยนะ
ยายอะไร
ได้แท้
ชื่ออะไรยายอะไร
ป้ารวย
ฮะ
ป้ารวย
ป้ารวยรวยมากไหมป้ารวย ไม่รวยเลยใช่ไหมทำไมต้องชอบด่าเราด้วยล่ะ
เออทำไมเขาด่า
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาด่าเพราะอะไรใช่ไหม นะครับ อย่างนี้นะฮะนะ ถ้าน้องบิ๊กไม่กลับบ้านอย่างที่พี่แจ็คบอกนะฮะน้องบิ๊กจะมีแต่เชื้อโรคเลยนะตามเนื้อตามตัวนะครับนะเพราะว่าเนี่ยฮะท่านผู้ชม เห็นไหมครับน้องเขามอมแมมขนาดนี้นะฮะ ฝุ่นเคลอะเต็มไปหมดเลย
แต่ก่อนนอนอยู่ข้างในเว้ยเขาเขาไม่ให้นอน
นะฮะเมื่อก่อนนอนอยู่ข้างในใช่ไหม
ให้น้อยผมออกมาเล่น
แล้ว
แล้วเขาไม่ให้นอนข้างในแล้วอะไร
ให้
เขาให้นอนข้างนอกใช่ไหม
ให้นอนข้างใน
ฮะ
ให้นอนข้างใน
เขาให้นอนข้างในแต่เราไม่นอนข้างใน มันหนาวใช่ไหม นะฮะคืออย่างนี้ครับนะฮะนะมันไม่ถูกต้องนะน้องบิ๊กนะน้องบิ๊กต้องกลับไปหาพ่อหาแม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไป ช่วยเหลือพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านซักเสื้อผ้าหรือว่ากลับไปเรียนหนังสือนะ นะครับถ้าพี่แจ็คเจออย่างนี้สักเดือนหนึ่งนะพี่แจ็คจะจับเราทันที นะครับนะจับเราไปส่งสงเคราะห์นะฮะให้เขาช่วยเหลือนะครับให้มูลนิธิเขาช่วยเหลือดีกว่านะครับนะโอเคนะฮะนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่แจ็คมาเซเว่นอีกหวังว่าคงไม่เจอน้องบิ๊กนะครับเดี๋ยวพี่แจ็คจะให้ตังค์กินข้าว นะอ่ะมาให้น้องเขาสักร้อยหนึ่ง ครับ นะฮะ อ้าวนะครับอันนี้พี่แจ็คให้เรานะนะฮะเงินนี้มันไม่ได้เยอะแต่มันเยอะสำหรับน้องบิ๊กแต่ว่าพี่แจ็คบอกไว้เลยว่านะฮะอยากให้เราคิดถึงคนที่อยู่รอบข้างนะไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ถ้าย่าด่าก็บอกกับเขาดีๆว่าย่าครับผมไม่อยากไปไหนผมอยากอยู่บ้าน ผมอยากเรียนหนังสือนะอยากมีพ่อมีแม่ให้ความอบอุ่นเพราะน้องบิ๊กอายุเพิ่งเก้าปีเองนะฮะนะ อาจจะโตเป็นคนใหญ่คนโตหรืออาจจะโตเป็นอ่านะฮะนักการเมืองที่ดีนะฮะหรือว่าเป็นคนที่เป็นพลเมืองดีก็พอแล้วเข้าใจไหมแต่ถ้าน้องบิ๊กอยู่สภาพอย่างนี้นานๆเข้าน้องบิ๊กจะป่วยนะครับนะจะป่วยจะมีโรคแทรกซ้อนเยอะ นะครับจะไม่สบายนะครับนะสุดท้ายน้องบิ๊กก็ต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วถ้ามันเป็นเยอะๆเราก็อาจจะตายได้นะครับนะถ้าอยู่บ้านยังมีคนดูแลเรานะครับนะทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นน้องบิ๊กตลอดเลยนะครับงั้นพี่แจ็คเห็นเราอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวพี่แจ็คต้องช่วยเหลือเราไปส่งมูลนิธินะฮะ
เอานี้เหลือสองเหรียญไอ้หนุ่ม
อ่านะฮะนี่ครับมีคน
นี่ผมมีใบร้อยด้วย
อ่านะฮะครับ
เจอทุกวันนะผมก็ให้ทุกวันเลยพี่ผมก็ไม่รู้บ้านช่องมันอยู่ไหนเหมือนกัน
อ่าครับมัน เออนั่นแหละก็
เก็บตังค์ให้มันดีๆแล้วอย่าดื้อ
บอกมาแล้วบอกมันกลับไปหาพ่อหาแม่มันมันก็หายไปวันสองวันนะมันก็มาใหม่
อ่าฮะนะฮะ เราก็อยากจะช่วยเขานะครับเพราะว่าไม่ได้ตัวแค่นี้นะเดี๋ยวสะสมเชื้อโรคเยอะเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เป็นเด็กพเนจรล่อนเล่
บอกมาแล้วบอกมันมันก็
นะฮะ
พูดจากับพี่เขาเพราะๆรู้เรื่อง
มึน
นะครับนะ
ไปพี่กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
เขาเขาคุยดีอ่ะเขาคุยนั่นดีเขาไม่มีอะไรรู้เรื่องดี
รู้เรื่องมันไม่เรียนหนังสือเนี่ยแหละ
แต่ที่สำคัญคือทำไมเขาถึงไม่กลับบ้านนะฮะ
บ้านมึงอยู่ไหนบอกพี่เขาไปบ้านเองอยู่ไหน
อ่า อยู่ไหน
สุราษฎร์
ซอยสิบหก
ซอยเลยนะ
ซอยสิบหก
ไปพาพี่เขาไปดูเลยเป็นไงบ้านช่อง
เออ ไปเปล่า
เออไปว่าพ่อแม่มึงไม่สนใจเลยเนี่ย
ไปไหม พ่อแม่ไม่สนใจเลยใช่ไหมเคยไปไหม
ถามมันมันก็บอกพ่อมันก็อยู่แม่มันพ่อมันไม่อยู่แต่แม่มันอยู่
เอออยู่ เออเขาเขาบอกย่าด่าเขาบอกย่าด่าประจำ
มันก็บอกแค่นั้น
นะฮะนะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ก็พาไปพี่ก็พาไป
โอเค เดี๋ยวยังไงถ้าเผื่อว่า
หนังสือ
นะฮะพี่แจ็ค อยู่เห็นเราอยู่สภาพอย่างนี้สักเดือนพี่แจ็คจับเรานะ จับเราไปในทางที่ดีจับไปส่งนะฮะนะ บ้านเด็กกำพร้านะครับนะโอเคนะนะโอเค แต่อยากให้เรากลับพรุ่งนี้จะไปหาแม่ไหม ไปนะครับนะฮะการที่มานั่งอย่างเงี้ยคนให้ตังค์ไม่ใช่ว่าเขาจะดีใจกับเรานะเพราะเขาเห็นเราแล้วเขาสงสารใช่ไหม เราต้องเป็นผู้ชายที่แข็งแรงนะฮะแล้วก็ที่มันคือต้องเป็นกำลังของชาตินะครับต้องไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปโน่นไปนี่ทำให้เป็นประโยชน์อะนะแล้วไม่ต้องมาขอเงินใครเขาอีก นะ เพราะการคนที่เขาให้เงินอ่ะเขาไม่ต้องการให้เราอ่าสบายนะฮะเพียงเขาสงสารเท่านั้นเองนะครับโอเคนะน้องบิ๊กเข้าใจพี่แจ็คนะ น้องบิ๊กกลับบ้านนะ นะครับนะโอเคอ่ะ นะเข้าใจพี่แจ็คนะครับโอเคอ่ะโอเคครับนะเดี๋ยวยังไงอย่าให้เห็นตรงนี้อีกนะเพราะตรงนี้มันไม่ใช่ที่นอนมันเป็นที่สัญจรคนซื้อของเยอะแยะเลยแล้วก็น้ำก็ไม่อาบขี้ไปขี้ที่ไหนนี่
ห้าสี่
ไม่ขี้ และเยี่ยวอ่ะ ตามซอกซอนตรงนี้นะฮะนะ ฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบขี้ไปทั่วเยี่ยวไปทั่วอย่างนั้นแหละเขาเรียกคนพเนจรแล้วนะฉะนั้นอย่าทำอย่างนี้อีกนะครับนะเรามีพ่อมีแม่กลับไปหาพ่อแม่นะ ไม่งั้นอีกประมาณ สี่ห้า วันพี่แจ็คจะจับเราไปส่งนะฮะมูลนิธิเขาหรือให้คนเขามาช่วยเหลือโอเคนะโอเคครับนะท่านผู้ชมก็ดูเองครับนะ ก็ ที่จริงแล้วเด็กนะก็ยังมีอนาคตอีกไกลครับถ้าเราเขามีพ่อมีแม่ที่ดีนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุอะไรขึ้นกับบ้านเขาเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขามา ต่อไปนะฮะ นะครับโอเคครับ